ดีครับน้อง
ค่ะ ก็ตอนนี้เองตลาดก็ค่อยๆทยอยขึ้นมาแล้วนะคะ
ก็เซตปิดได้ที่ 1456.5 นะฮะ
ค่ะ
ก็พอละ
ค่ะ
ขอร้องอย่ามาทุบท้ายนะ
อืม
เมื่อวานทุบมาตั้งแต่36 จุดแล้วนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขออีก2จุดนะ
ค่ะ
ขอร้องไว้ทุบวันหลัง
ค่ะ
นะครับ ส่วนฟิวเจอร์ก็ปิดให้ได้ที่นะครับ
อืม
99994.9 นะ
ค่ะ
ก็นี่ 994.5 ใช่ไหม
ค่ะ
ก็แค่จุด4นะฮะ
ค่ะ
ใครจะขายเอาไว้ขายเป็นจานกล่องนะ
อืม
หุ้นที่จะไปแรงสุดนะ
ค่ะ
ดูภาพดูนะเป็น IVL
ค่ะ
เพราะทำ high มาแล้วก็ volume เข้านะฮะแล้ว
เมื่อวานนี้ตกหนักก็ดันกลับมาเลยใช่ไหมคะ
อ๋อทำแล้ว new high เลยไงไปถึงถ้าเทียบกับเซ็ต1494เนี่ยมันทะลุไปแล้วนะ เพราะฉะนั้น IVL เป็นตัวที่ฟอร์มอ่ะฟอร์มดีสุด
อืม
คือฟอร์มบอกว่าวันจันทร์ไปต่อไอ้วันพฤหัสไปต่อแน่
แต่คนที่เปิดที่รับเมื่อวานนี้ก็คือได้กำไรแล้วล่ะใช่ไหม
ใช่ ถือเลยถือเลย เพราะว่าแท่งนี้มันเป็นแซนด์วิชเนี่ยแซนด์วิชแท่งนี้ก็คือว่าวันจันทร์เนี่ยมันบอกว่ามันต้องเป็นแท่งเขียวใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เขียวใหญ่แท่งหนึ่งที่อยู่ข้างบนนะฮะ ซึ่งมีแนวต้านอยู่ที่ 28 บาทสลึง
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าซื้อแถวนี้ถือเลยนะฮะนี่เทคนิคนะฮะ
ค่ะ เทคนิคค่ะ
เทคนิคก็คือว่าเขียวมาโดนแดงปะทำเขียวกืน กินกลับมาพรุ่งนี้ถ้าจะไปก็คือต้องทำอะไรฮะทำเขียวใหญ่ข้างบน อีกแท่งใหญ่เลยนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วอาจจะปรับฐานนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นหุ้นที่volume เข้านะฮะ
ถ้าหากมีการทุบแบบวันจันทร์ IVL ไม่ร่วงเหรอคะ
เพราะมันมาแล้วอ่ะ คือเราก็บอกว่าเอ้มันทุบเสร็จแล้วมันเงินมาซื้อ IVL หรือเปล่าไง
อืม
เพราะเมื่อวานขายไปตั้ง 4,000 ล้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ สถาบันขาย
สถาบันเนี่ยอาจจะขายแล้วเงินมาซื้อ IVL ก็ได้ เพราะว่าเราต้องอย่าลืมว่าภาพเซ็ตเนี่ย
อืม
มันไปต่อไม่ได้หรอกขณะที่volume เนี่ยมันน้อยนะฮะ มันก็ต้องตบเซ็ตลงมาถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วเงินแต่เงินมันเหลืออยู่จะมาทำอะไร ก็ต้องมาซื้อหุ้นตัวเล็กตัวน้อย
ค่ะ
เพื่อให้เซ็ตเนี่ยอย่าเพิ่งมันไปเยอะ พอเซ็ตมันไปไกลเนี่ยมันจะเป็นจิตวิทยาที่จะถูกขายหุ้นถูกไหมครับ
ค่ะ
หุ้นจะถูกขายนะฮะ
อืม
แต่ถ้าเซ็ตมันไม่ไปอย่างเงี้ยนะครับหุ้นมันจะไม่ถูกขายหรอกนะฮะ แค่บวกวันละที่บอกว่า10จุดก็พอแล้วค่อยๆขึ้นไปนะฮะ
ค่ะ
แต่ตัวที่เป็นอีกตัวหนึ่งที่volume เข้าก็คืออีตันไทย
เมื่อวานก็ร่วงหนัก
ITD ก็
6บาทเลย
ใช่เมื่อวานลงไป6บาท5บาท95วันนี้ก็ขึ้นมาฟอร์มดีเลยนะฮะ ก็ไปแล้วต้องไปแล้วล่ะ ไปต้องทำ new high เดิมนะฮะถ้าจะไปนะครับ ถ้าไม่ไปก็วันจันทร์เห็นมันแป๊กนะฮะแล้วมันก็จะยืนปรับฐานใหม่
อืม
แต่ถ้ามันวันนี้volume
อืม
มันเข้าเยอะเหมือนกันนะ มันก็ทำท่าว่าจะไปนะฮะ
อืม
พอมันไปมันก็จะเอานวรัตน์ไปด้วยนะฮะIVL เวลามันไปเนี่ย มันก็จะเอา PTT GC ไปด้วย
อ๋อ กลุ่มเดียวกันเหรอฮะ
ใช่นะครับ ตอนนี้มัน IVL เนี่ยมันเป็นท่าที่แบบมันต้องวิ่งแล้วนะ มันต้องไปแล้วนี่มันเคาะหมดแล้วนะมันทำ
ค่ะ
new high นะฮะ
จำได้ตอนสมัย IVL จะไปนี่คือราคาตรงนี้แหละที่เรามองเห็นนะคะ
ใช่ ใช่
มันยืนตรง 26 แล้วก็วิ่งพรวดเดียว
มันทำ spread จบไปแล้วด้วยรอบก่อนขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นมาแล้วก็ย่อต่ำไป25เนี่ยมันทำ spread จบแล้ว
ค่ะ
มันต้องวิ่งแล้ว วิ่งเป้าก็
อ๋อ
คือต้องวิ่งไปเลข3นะฮะ
ค่ะ
นะครับ แสดงว่าตัวเลขมันดีจริงนะฮะอย่างที่เราอธิบายให้ฟังในห้องสัมมนานะฮะ
เออ ค่ะค่ะ
ตัวเลขมันคงดีจริงนะฮะ
อืมอืม
แต่หุ้นพวกนี้ถ้าตัวเลขไม่ดีนะ ไม่มีใครกล้าเงินมาซื้อขนาดนี้หรอกนะ มันกล้าซื้อเห็นไหมครับ
ท่านที่เข้างานสัมมนาวันเสาร์พี่นิพนธ์แนะนำ IVL กับ ITD เนาะ
แล้วก็ TTA อีกตัวหนึ่ง
ค่ะค่ะ
TTA นี่ก็รอนิดนึงวอลุ่มอาจจะเข้าวันจันทร์
อ่า
นะครับวันนี้ยังไม่เข้าก็ซื้อดักไว้ก็ได้
ค่ะ
ไว้วันเช่วันจันทร์วันพฤหัส
อืมค่ะ
นะครับวันพฤหัสก็ คิดว่าเงินน่าจะเข้า TTA ด้วยนะ
อืมค่ะ
แล้วที่เข้าอยู่ก็จะมีแจ๊สทรูอันนี้ก็เข้าอมตะอยู่แล้วนะครับ
เข้าปกติสองตัวนี้ค่ะ
คือเขาสู้อ่ะเขาไม่กลัวเขาไม่สนใจนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เขาไม่สนใจใครจะมาขายแนวโน้มลงอะไรเขาไม่สนใจ
ค่ะ
คือเขาจะขึ้นของเขาอะนะฮะ
อ๋อค่ะ
แต่หุ้นขึ้นมามันก็จะมีคน take profit มาขายแล้ว
ค่ะทำกำไร
เราอย่าไปกังวลนะฮะเพราะหุ้นเป็นแนวโน้มขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณผู้ชมที่
จะอย่าไปดูเซ็ตมาก
นักลงทุนที่เข้างานวันเสาร์เช้าวันจันทร์ซื้อนะฮะพี่นิพนธ์พอดีซื้อปั๊บมันลงปั้งเลย
มัน ไม่เป็นไรอ่ะเพราะว่าวันจันทร์เราก็บอกวันจันทร์เป็นวันหุ้นลงอยู่แล้วนะฮะ
ฮะ ค่ะ
เพียงแต่เมื่อวานเนี่ยมันโหดไปหน่อย
ค่ะ
นะครับซึ่งสุดท้ายก็โทษ robot
อืม
ไม่รู้โทษใครนะฮะแต่จริงๆมันก็ไปต่อไม่ได้นะแต่มันไม่ควรจะลงแรงขนาดนั้นนะฮะ
ค่ะค่ะ อืมลง36จุดเมื่อวาน
ใช่มันลงแบบมากไป36จุดแล้วเวลาจะขึ้นเนี่ยนะ ใช่ไหมคุณม่อน
ค่ะ
เวลาขึ้น4วัน
4 วัน
4 วันกลับไปที่เก่า ถูกต้องนะฮะ
วิธีการซื้อหุ้นตามพวกพี่แนะนำสมมุตินะไอ้เทคนิคบูรูบุสุหรือว่า
ครับ ครับ อ่าฮะ
บูอะไรต่างๆ
วันนี้เป็นโรบุสุโดจิในเซตนะ
ฮะ
โรบุสุ
คือพี่พูดอะพูดเข้าใจนะฮะในแนวทางของพี่แต่ถ้าพี่พูดถึงราคาสมมติคนไม่รู้เรื่องเทคนิคที่พูดให้ถอยซื้อ
อ่า ฮะ
เด้งขายอะไรประมาณนั้น กรณีที่พี่พูดถึง IVL เนี่ยพี่พูดถึง26
อ่าฮะ
บาทต้องซื้อด้วยเทคนิคที่พี่พูดถึง
ครับใช่
ไอ้ราคาที่ซื้อคือถ้าคนไม่รู้เทคนิคเลย26 บาทมันซื้อได้เหรอ
ซื้อได้ครับ
แล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นกับไอ้ตัวนี้สมมุติ
คือมันเกิดเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าที่เราไม่ได้ซื้อนะมันใครซื้อไง
ค่ะ
นะครับแสดงว่าคือหุ้นพื้นฐานเนี่ยนะครับก็คือเจ้าของมันนี่คือกำไรของมันที่ต้องประกาศออกมาเพราะฉะนั้นถ้าประกาศกำไรไตรมาส3ไตรมาส4ไม่ดีนะครับ
ค่ะ อืม
มันเละ
ค่ะ
แล้วพวกนี้พอมัน reversal แล้วนะกำไรของพวกปิโตรเคมีเนี่ยมันจะโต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 ไปเป็น cycle 3ปีเลย เพราะฉะนั้นคนซื้อแถวๆนี้มันไม่กลัวหรอกนะฮะ
มันกลัวเมื่อวานมีคนบอกซื้อติดมากเลย
ติดไม่เป็นไรไงเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันลงตามภาพรวมตลาด
ค่ะ
คือเราสังเกตงี้หุ้นถ้ามันเป็นของจริงอ่ะเวลาภาพรวมตลาดลงมันจะลง
อืม ค่ะ
แต่พอตลาดแบบว่าไม่มีจิตวิทยาแล้วมันจะวิ่งวิ่งวิ่งขึ้นของมันไปอ่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะอย่างเราดู
อ๋อ
ITD เห็นไหมฮะหรือว่าเราดู
พี่
IVL นะฮะ
คนที่ไม่รู้เทคนิคเลยควรซื้อหุ้นตามพี่ไหม
ใช่ คือเราไม่ได้เพ่งดิบเพียวนะเราดูพื้นฐานมาก่อนนะ
อืม ค่ะ
เราเคลียร์พื้นฐานนี่แบบเราแกะละเอียดเลยนะ
อืม
ว่ามันมีแมคโครมาตั้งแต่ข้างบนหรือเปล่าอ่ะ
ค่ะ
คือ GDP อ่ะนะฮะ
อืมอืม
ของประเทศไหนประเทศไหนแล้ว ตัวของมันจะได้กำไรจะได้จริงไหมคือเราแกะมาจาก
ค่ะ
การวิเคราะห์ทางเชิงคุณภาพนะฮะ
ค่ะ
ก่อนตรงนั้นนะแล้วเราถึงจะซื้อหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นเทคนิคเนี่ยเป็นจังหวะในการเข้าซื้อนะครับเมื่อ
อืม
IVL วันนี้มันทำ new high ใช่ไหมครับแล้ว volume มันสูงกว่าตอนที่มันทำ high 24.9 เนี่ยมันก็บอกว่าแสดงว่าแถวๆเนี่ยมันเป็นจุดมันจะต้องมีจุดสูงกว่านี้อีกคือเขาเรียกมันเป็นไหล่ซ้ายมันไม่ใช่หัว
ค่ะ
มันจะขึ้นต่อไปอีก
ค่ะ
คือแต่ถ้าตรง26ตรงเนี้ย volume มันน้อยกว่าตรง 24.9 นะแสดงมันจุดแปลกมันจุดจบ มันไม่ใช่นะ
ค่ะ
volume มันสูงกว่านะแล้วหุ้นทุกตัวที่เราแนะนำอ่ะอย่างอีตันไทยเหมือนกันที่6.60
ค่ะ
บาท volume มากกว่าที่5.90 บาทไหมมากกว่าแสดงว่ามันเป็นขาขึ้น มันจะเป็นไหลซ้ายไปเรื่อยๆฉะนั้นมันก็บอกว่าอีตันไทยเวลามันขึ้นไปเนี่ยมันก็จะขึ้นสูงกว่า6.60 บาทที่มันเคยขึ้นไป
ค่ะ
แต่มันบอกแบบนั้นน่ะแต่ถามว่าแล้วมันจะลงมาซื้อตรงไหนอะไรเนี่ยมันไม่หลุด595ที่ผมพูดเมื่อวานนะฮะมันก็มาทำเทคนิคนะฮะเทคนิคมันทำไม่ได้หรอกถ้ามันไม่มีเงินถูกไหมครับ
ค่ะ อืม
ไม่มีเงินมาค้ำอ่ะนะมันทำไม่ได้หรอก
ค่ะค่ะได้ค่ะ
หรือว่า ไม่มีความพร้อมไม่มีความรู้เพียงพอที่
ค่ะ
จะดูแลราคาหุ้นเนี่ย
ค่ะ
มีตังค์เท่าไหร่มัน ก็ซื้อไปก็มีแต่หุ้นเนี่ย
อืม
นะไม่มีใครเชื่อหรอกนะฮะเพราะหุ้นมันต้องขึ้นไปโดยความเชื่อนะครับ
ค่ะเพราะไอ้โพยที่ให้กับนักลงทุนที่เข้าร่วมกิจกรรมกันน่ะเป็นเล่มไอ้เล่มนั้นน่ะพอวันจันทร์น่ะบางท่านก็เปิดมาซัดกันเลย
ความเชื่อของพื้นฐาน ครับ ครับ จริงๆก็ซื้อวันจันทร์ก็ถูกแต่ไปซื้อเร็วไปน่าจะซื้อตอนเย็น
ซื้อตอนเย็นเนาะ
เราก็บอกไม่ทันว่าจะซื้อตอนไหน
ทุกตัวขึ้นนะที่ให้ไปวันนั้นน่ะตอนนี้
ใช่
ขึ้นกลับมาถ้าซื้อจังหวะถูกที่ถูกเวลานะคะ
ใช่ใช่เพราะนั้นก็ซื้อแล้วก็ถือไว้คือเราไม่ได้ไปซื้อหุ้นคือหุ้นที่
ค่ะ
นักวิเคราะห์ให้วันนั้นเนี่ยนะครับคุณม่อน
ค่ะ ค่ะ
คือมันไม่ใช่หุ้นปั่นนะครับแต่ละตัวที่ภาพผมดูเนี่ยนะ
ได้มาทุกตัวเลยที่เห็นค่ะ ค่ะ
คือมันเป็นหุ้นพื้นฐานหมดเลย
อืม
แต่เป็นหุ้นพื้นฐานระดับไหน
ค่ะ
ระดับที่ตัวเฉพาะตัวเองนะหรือว่าระดับโลกหรือว่าระดับที่มีแมคโครระดับประเทศเป็นหนุน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับมันเป็นระดับไหนไงแต่ที่ผมให้เนี่ยมันระดับโลกเนี่ยสองตัวคือ TTA กับ
ค่ะ ค่ะ อ่า
IVL เนี่ยเป็นแมคโครระดับโลกนะฮะคือพื้นฐานระดับโลกหนุนเลยนะฮะทั้งยุโรปทั้งอเมริกาที่ฟื้นนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ส่วนอีตันไทยเนี่ยเราก็ดู2 ล้านล้านหนุนให้เลย
ค่ะ
นะครับนวรัตน์เนี่ยมันก็ต้องขึ้นตาม ITD เพราะมันเป็นพี่น้องกันนะฮะ
อืม อืม
มันก็จะมาของมัน
แหมถ้าใครหน้ามืดมาซื้อตอนเช้าอ่ะหนักเลยนะคุณผู้ชม
ก็ใช่คือเราอย่าไปซื้อหุ้นโดยเราต้องรู้ว่าทุกวันจันทร์หุ้นลงอ่ะ
ฮะ
เพราะนั้นพอวันศุกร์นี้พอวันจันทร์หุ้นมันก็ลงอีกอ่ะ
อืมบางท่านบอกตั้งทุกราคาได้ทุก5ระดับเลย <laughs>
ใช่ ไม่ดู ตอนท้ายก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะอ่ะ
นะฮะ แล้วหุ้นเวลาเล่นหุ้นพวกนี้นะไม่ว่าจะเป็น ITD IVL นะฮะ
ค่ะ
TTA พวกนี้นะหุ้นระดับพวกนี้แบบรุ่มแบบพอซื้อแล้วเนี่ยไปนั่งมองนะนั่งจ้องแล้วเสียวอ่ะ
อืมอืม
คือมันเล่นเสียวนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
มันเล่นแรงนะมันไม่ได้ขึ้นแบบอะไรนะครับ
อ๋อ พอนักวิเคราะห์พูดเสร็จ
ใช่
เช้าซื้อเย็นถามกัน
โอ้มันไม่ใช่หรอกนะครับเราต้องหาจังหวะเขาไม่ได้บอกว่าซื้อตรงไหนผมจริงนะคุณม่อนนะ
เออ ค่ะค่ะได้ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าซื้อตรงไหนนะ
อืมอืม
แต่ถ้ามันลงอย่างเมื่อวานเนี่ยผมซื้อ
อืมอืม
ผมไม่กลัวหรอกนะเพราะผมเชื่อเรื่องพื้นฐานนะฮะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ผมเชื่อว่า ITD ไม่ใช่ราคาแถวนี้หรอกแต่ถ้าตลาดภาพรวมตลาดไปถึงเซ็ตไม่ดีอ่ะจะให้มันขึ้นไป20
อืมอืม
บาท15 บาท
อืมอืม
10 บาทเนี่ยมันไม่ขึ้นหรอกใช่ไหม
อืมค่ะค่ะพี่
มันก็ต้องรอภาพรวมตลาดอีตันไทย
ค่ะ
IVL เหมือนกันถ้าภาพรวมตลาดไม่ดีอ่ะถึงแม้ว่ากำไรมันจะดียังไงอ่ะมันก็ไม่ปั่นขึ้นไปหรอก
ค่ะ
มันก็ไม่ขึ้นไปหรอกเพราะมันไม่ใช่หุ้นปั่น
อ่ะ อืมก็ราคาซื้อวันนี้เลยหรือยังไงพี่นิพนธ์
ก็มันเบรกมันก็ต้องซื้อ ถ้าซื้อแถวนี้ก็ต้องบอกว่า
ค่ะ
28 บาทสลึงเนี่ยแถวนั้นเราก็ต้อง take profit ไปก่อน เพราะว่าอย่าลืมว่าเราซื้อแนะนำให้ซื้อมาตั้งแต่ผ่าน 24.1 นะ
ค่ะ
ผ่าน 24.1 มาตัวนี้มัน 10%แล้วนะคุณม่อน
ค่ะค่ะพี่
นะครับ ในเวลาสัปดาห์นะครับ
อืมอืม ได้ค่ะเมื่อ
อย่าง ITD เราก็ซื้อมาครั้งสุดท้ายให้ซื้อคือ5บาท25นะ
ค่ะ
<laughs> นี่มัน 20%นะครับแถวเนี้ยแต่นี่เป็นรอบใหม่ของ ITD ที่จะขึ้นไปทำ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ ITD จะตั้งหลัก
new high รอบใหม่แล้วนะ
ค่ะได้
มันทำ new high รอบใหม่แน่นอนนะครับ
ค่ะค่ะ
เว้นแต่ว่า ผมก็ยังไม่เห็นว่าความจำเป็นเซ็ตทำไมมันต้องลงต่อไปนะครับ เพราะว่าวันนี้ volume มันก็ไม่มีอีกแล้วเห็นไหมฮะ
ก็ขายทำกำไรสิพี่ไม่ต้องเข้าใจเลยเออ
เอาขายทำกำไร ขายทำกำไร ขายทำกำไร
ใช่
แต่เวลาขายทำกำไรขอร้องนะครับ
มันต้องขายทำกำไร
ขายหลาย ๆ วันหน่อยก็ได้ ไม่ต้องมาทุบแบบนั้นหรอก
ค่ะ
คือก็เล่นขายทำกำไรวันนี้เล่นมาซื้อกลับเลยนี่
อืม ค่ะค่ะ
เราเปลี่ยนตัวด้วยนะคนเขาก็ตามไม่ทันหรอกนะ
อืม อืม อืม
ฟิวเจอร์ก็โอเคแล้วนะครับแค่นี้พอละ
ค่ะพี่ ฮะเด้ง
95.1 95.4 ก็พอละนะ
ห้าจุดแล้วทำยังไงฮะวันนี้
ก็ ฟิวเจอร์มันไม่มีเสน่ห์หรอกเพราะว่ามันเวลามันขึ้นฟิวเจอร์เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นแบบ มันเล่นเขาเล่นหุ้นน่ะนึกออกไหมฮะ เขามาเล่นอย่างเขาอาจจะเล่น stock future ของ IVL stock future ของอีตันไทยซึ่งมันได้มากกว่าที่จะไปเล่นไอ้
option ฮะ ถ้าโอเค
TFEX นึกออกไหมฮะ
ค่ะถ้าพี่พูดถึง IVL จะขึ้นซื้อตัว ปั้นมันไหม
ฟิวเจอร์มันก็ได้ stock future ของหรือของอีตันไทยก็ได้สองตัวเนี่ยนะมันแบบว่าหรือของ True พวกเนี้ยนะซื้อ
เป็นซื้อคอนะ
call นะฮะ call พวกนี้ไปนะฮะมันคือได้หมดอ่ะ
ค่ะ
คือมันจะไปตามมันแล้วมันเล่นเล่นใช้เงินน้อยกว่า แล้วมันได้กำไรเยอะกว่าด้วยนะแต่มันขาดทุนก็ขาดทุนมากกว่าไอ้ TFEX นะแต่จริงๆก็คือว่ามันวิเคราะห์ง่ายกว่าเราวิเคราะห์หุ้นตัวเดียว
ค่ะ ขาดทุนมากกว่าหนักหนัก ตอนนี้คนตามพี่นิพนธ์แนะนำหุ้นตัวหลักก็จะไล่ตัวสต็อกตัว
ถ้าใครเงินน้อยก็ไปเล่นแต่ไม่ถึงว่าคุณต้องดูความเสี่ยงนะ
DW กันตาม เอาน้อยๆนะค่ะ
ไม่ใช่ไปกดเต็ม กดเต็มวงเงิน margin นะ อันนั้นผมไม่มันบางทีเราเล่นถูกทางอ่ะแต่เราเล่นเกินตัวนะฮะ
อันตราย ค่ะ
overtrade มันก็ทำให้เกิดเสียหายได้นะ
ค่ะค่ะ
อย่างผมเนี่ยผมจะเล่นแค่50%ของ margin ที่ผมมี
อืม ค่ะค่ะ
นะครับอย่างผมซื้อได้100เนี่ยผมจะซื้อได้แค่50 คือผมจะ
อืม
save ไว้เสมอสำหรับการเล่นฟิวเจอร์นะครับไม่ว่าเล่นน้ำมันเล่นทองผม
ค่ะ
save หมดนะฮะ
ค่ะ
เพราะเราไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างสมมุติเราไป long ไว้แล้ววันจันทร์มันลงแบบ36จุดอย่างเงี้ยแล้วเรา call ไปเต็ม
อืม
max กันนะครับ
ค่ะ
เรามันลง30 จุดนี่มันเรียก
ค่ะ ค่ะ
call margin เลยนะครับอย่าไปทำอย่าไป
ค่ะค่ะ
overtrade นะ
โอเคค่ะค่ะก็ตลาดน่าจะไปได้นะยืนได้นะฮะ
ส่วนทองผมก็ไม่เล่น
ทองไม่เล่นวันนี้นะคะ
คือผมรำคาญมากเลยแต่ผมไม่เล่นแล้วมันจะลงนะฮะ
ค่ะ โอเค
มันลงนะผมว่ามันลงแล้วมันเริ่มลงแล้ว
<laughs>
มันจะลงครับใครถือ short ไว้ถือต่อแล้วกันนะครับแต่ผมไม่เล่นอ่ะ
ค่ะ
คือว่าผมมาเล่น เล่นหุ้นดีกว่า
ค่ะได้ค่ะอืมค่ะค่ะพี่
นะครับ โอเคนะครับเจอกันวันพรุ่งนี้ไม่เจอนะ
น่าจะหมดแล้วนะฮะ ไปไหน
อ๋อพรุ่งนี้มีตอนเย็นนี่ใช่ไหม
พรุ่งนี้วันหยุด
มีรายการพิเศษนะอย่าลืมดู
มันพรุ่งนี้เช้าเช้าเจอยังทำงานเช้ายังทำงาน
ตอนเย็นก็มี นี่ออกสุวรรณภูมิอ่ะ
อ๋อเริ่มต้นที่หัวใจลืมไปพี่นิพนธ์มาอ่อกสด
ใช พรุ่งนี้ต้องดูให้ดีนะ
เอามาทำความดีกันใช่
ใช่พรุ่งนี้อย่าลืมนะครับพรุ่งนี้เวลานี้นะยังมีรายการนะ
ค่ะ ใช่ ค่ะก็ต้องบอกว่า
มี พี่นิพนธ์ด้วยนะพรุ่งนี้ใช่ไหม
อืมใช่ใช่
ใช่เรื่องอะไรนะครับเร
เป็นเรื่องชีวิตธุรกิจที่มีความสุขช่วงเริ่มต้นที่หัวใจ
ิ่มต้นที่หัวใจโอ้เป็นเรื่องที่
มันสักครั้งหนึ่งของชีวิตเรา
พรุ่งนี้อย่าลืมจ้องดูนะ
ค่ะค่ะพี่
ต้องดูให้ได้
ค่ะค่ะพี่ขอบคุณ
นะครับโอเคนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ